สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อนนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมรถใช้งานหนึ่งคันนะครับ สภาพงามๆเลยครับ คันนี้ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนครับ ให้ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน นะครับ ใครสนใจไปดูรถทดลองขับได้นะครับ รถอยู่ที่บางใหญ่นะครับ นนทบุรี สภาพสวยๆครับ ไม่มีน้ำท่วมจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับ รับประกัน คันนี้สภาพงามๆเลยครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ ปี สองพันสิบ ออกรถคันนี้ได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่รับเคสแบ็คลิสต์นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพค้าขายขับวินมอเตอร์ไซค์ ทำอาชีพอิสระอะไรก็ได้ครับ ขอให้ไม่ติดแบ็คลิสต์ดันเอารถไปใช้งานได้เลยครับ ปรึกษาเคสได้เลยครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ทุกอาชีพออกได้นะครับ ไม่รับเคสแบ็คลิสต์นะครับ นี่การันตีให้เลยนะครับว่าช่วยให้เอารถไปใช้งานได้นะครับ ลองปรึกษาโทรสอบถามดูได้เลยนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ใครที่เน้นหารถไปใช้งาน เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย เน้นประหยัดดูแลง่าย Yaris เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ใช้งานง่ายไม่จุกจิกครับ อะไหล่มีเยอะข้อมูลลองศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Yaris ขับนะครับ สภาพคันนี้สวยงามครับ ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน นะครับ ลองไปชมไปทดลองขับไปปรึกษาเคส ดูได้นะครับ สภาพงามๆแบบนี้ภายในเป็นสีดำนะครับ หาเอาไว้ใช้งานรุ่นนี้ก็ไม่ต้องกังวลครับ ใช้งานง่ายไม่จุกจิก เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกให้กับคนในครอบครัวและตนเองได้อย่างสบายๆเลยครับ ผ่อนวันละร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยประมาณนั้นนะครับ และถ้าใครชอบคันนี้จริงๆนะครับ ให้โทรสอบถาม คลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ จะมีอยู่ปรึกษาเคสได้นะครับสำหรับอาชีพอิสระที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ ช่วยดันจัดการเคสให้ได้ทุกกรณีนะครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์ดันได้หมดครับ ลองเข้าไปศึกษาปรึกษาดูได้เลย สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งานจัดได้จัดเลยครับ ก็เอาไปใช้งานกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าใครสนใจก็ให้คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รายละเอียดก็จะขึ้นมานะครับ สนใจจริงทดลองขับได้เลยนะครับ คันนี้สวยๆครับ สภาพงามๆ หาเอาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ อย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใน Yaris ขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ในแฟนคลับศึกษาข้อมูลก่อนได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชน